อมยืนหยัดต่อสู้แล้วก็สืบสานอาชีพอันเป็นภูมิปัญญาช่างไทยโดยทำหัวโขนจำลองออกวางจำหน่ายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ บรรยากาศที่เห็นนะคะก็เป็นงานท่องเที่ยวไทยที่เพิ่งจัดไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคนเยอะมากเลยนะคะมีการนำเอาสินค้าของไทยหลายๆชิ้นจากสี่ภาคมานำเสนอนี่เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือหัวโขนไทยค่ะเกิดจากความหลงใหลในความงามของศิลปะไทยแล้วก็รักในงานประดิษฐ์หัตถกรรมค่ะก็เลยทำให้คุณยุทธศาสตร์เจ้าของผลงานนี่แหละค่ะเลือกฝึกฝนการทำหัวโขนที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังภายใต้โครงการอนุรักษ์ช่างสิบหมู่ค่ะ หลังสำเร็จการศึกษานะคะก็ได้มีการ สำเร็จการศึกษาในสาขาช่างหัวโขนรุ่นแรกนะคะก็เลยชวนเพื่อนๆมาจัดตั้งกลุ่มอาชีพผลิตหัวโขนจำลองโดยเน้นความเป็นไทยแท้ถูกต้องตามหลักขนบธรรมเนียมโบราณที่สืบกันมาวัสดุผ่านการคัดสรรอย่างดีค่ะตั้งแต่กระดาษสาขึ้นโครงแกะลายประดับคริสตัลแล้วก็ลงรักปิดทองคำเปลวที่ใช้ทองคำแท้นะคะถ้าย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นธุรกิจค่ะก็คือประมาณสิบกว่าปีมาแล้วค่ะก็ใช้เงินทุนเบื้องต้น สามหมื่น บาทในการทำหัวโขนต่างๆนะคะออกฝากขายที่ร้านในสวนจตุจักรค่ะก็หวังจะเจาะเป็นสินค้าที่ระลึกนะคะแต่ว่าผ่านไประยะแรกขายได้ไม่กี่ชิ้นนะคะเนื่องจากชาวต่างชาติที่นั่นส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนกำลังซื้อต่ำขณะที่หัวโขนของเขาเน้นรายละเอียดสูงระดับราคาเน้นตลาดบนเริ่มต้นอยู่ที่หลักพันบาทค่ะแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะคือการไปสาธิตทำหัวโขนที่ห้างสรรพสินค้าก็เลยได้พบลูกค้าชาวต่างชาติที่ตรงกับสินค้ามีคำสั่งซื้อจากทั้งในงานแล้วก็ตามมาภายหลังอีกจำนวนมากความนิยมก็เพิ่มขึ้นตามลำดับด้วยนะคะจนมาถึงปัจจุบันค่ะซึ่งผลงานก็ยังคงเอกลักษณ์เอาไว้ค่ะ
ความละเอียดจะเหมือนสมัยก่อนเลยอาจอาจจะละเอียดกว่าด้วยเพราะว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับด้านลงด้านลายอะไรพวกนี้แต่ว่าเราพยายามคงเอกลักษณ์ไว้ให้เหมือนของโบราณให้มากที่สุดด้วยสีสัน โครงหน้านะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี้ยก็จะทำตามแบบโบราณเลยครับ
หัวโขนที่ทำนะคะมีขั้นตอนรายละเอียดค่อนข้างมากอธิบายคร่าวๆนะคะจะต้องเริ่มจากการปั้นหรือว่าหล่อขึ้นแบบขึ้นหุ่นด้วยกระดาษสาแกะหุ่นทำหน้าให้เรียบปั้นหน้าขัดผิวสลักปิดลายประดับลงรักปิดทองระบายสีเขียนหน้าและประดับแววด้วยกระจกค่ะซึ่งหัวโขนที่ทางกลุ่มทำออกมาหลักๆมีหน้ายักษ์หน้าพระและหน้าหนุมานนะคะมีสี่ขนาดด้วยกันค่ะก็คือขนาดใหญ่สุดสามารถใส่แสดงจริงได้ขนาดกลางเท่ากับฝ่ามือขนาดเล็กเท่ากับกำปั้นแล้วก็ขนาดจิ๋วเท่ากับไข่ไก่นะคะสำหรับออเดอร์ขนาดนี้อยู่ที่สองร้อยชิ้นต่อเดือนค่ะส่วนต้นทุนนั้นก็เพิ่มขึ้นตามราคาวัตถุดิบค่ะ
ตอนนี้ต้นทุนราคาก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าทองคำก็แพงบาทละ สองหมื่น กว่าแล้วเราใช้ทองประมาณอย่างนั้นเลยซึ่งแต่ราคาเราก็ไม่ได้เพิ่มมากเพราะว่ายิ่งเพิ่มไปมันก็จะแพงกว่านี้แค่นี้ ในในขายกันอยู่ หกเจ็ดพัน บาทซึ่งก็ก็ก็แพงแพงแล้วฮะก็จะไม่ค่อยปรับราคาเท่าไหร่
ปัญหาสำคัญของสินค้าประเภทนี้คือผูกติดกับการท่องเที่ยวของไทยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยก็คือจะเป็นชาวต่างชาติ ส่วนใหญ่ที่มาก็จะซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าช่วงไหนที่การท่องเที่ยวบ้านเราซบเซานะคะ ยอดขายกระทบด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะแก้ไขด้วยการเพิ่มตลาดในประเทศให้มากขึ้นนำเสนอสินค้าใหม่ๆออกมาให้เหมาะกับความต้องการของคนในประเทศ อย่างเช่นหัวโขนที่ใส่ในกรอบรูปเหมาะกับเป็นของแต่งบ้านค่ะ สำหรับสินค้าประเภทนี้นะคะ เจ้าของผลงานก็บอกว่าปัจจุบันค่ะ คุณพิมพ์มศิริมา
ค่ะ
คนทำน้อยลงเยอะนะคะ เพราะว่าคนไม่ค่อยใส่ใจนะคะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องของยอดขายมากนักนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเขามีส่วนในการที่จะสืบสานวัฒนธรรมไทย แล้วก็เป็นความรักในงานศิลปะไทยอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ